กันแล้วสวัสดีมิตรแฟนที่อยู่ในการไลฟ์และนิวเวอร์ทุกท่านอยู่กับบังซินและลาวนะฮะจากช่องโมคุมะ Channel นะครับเราอยู่กันใน Anime Weapon นะครับอาวุธของอานิเมะนั่นเองนะฮะก่อนจะเริ่มกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ตอบคำถามกันด้วยนะครับว่าทุกคนชื่นชอบอาวุธชิ้นไหนในอนิเมะมากที่สุดนะฮะจากเรื่องอะไรนะครับนะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่ชื่อ Roblox มาด้วยนะฮะสุ่มแจก 1,000 Robux นะจ๊ะและก่อนจะเริ่มกันนะฮะฝากไว้ anime design กันด้วยนะครับสำหรับคนชอบแต่งตัวคอสเพลย์เป็นตัวละครอนิเมะนะครับสำหรับใครที่อยากจะหานะครับพวกชุดอนิเมะต่างๆนะครับแบบเราเข้าไปได้เลยนะฮะซื้อใส่ครบจบภายในแบบเดียวเอาไปเล่นแบบอื่นได้เลยทันทีไม่ต้องมานั่งหาของเองนะครับแบบเราหาไว้ให้หมดแล้วนะฮะมีทุกอนิเมะนะครับดังๆมาใหม่มีหมดนะฮะโอเคพร้อมกันแล้วเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเข้ามาในเกมปุ๊บนะให้เราเลือกกันก่อนเลยนะฮะว่าคู่ในหรือเอาดาวกระจายระดับเราแล้วดาวกระจายดีวะของนารูตูด เลือกเลยนี่โอ้โหโคตรเท่ ไอคนข้างๆกูนี่ emo จัดนะฮะก่อนจะเริ่มนะครับเราต้องมาดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับเกมนี้เพิ่งเปิดเลยนะเพิ่งเปิดเลยเพลงนี้เราปิดไปก่อนนะฮะ มีเงินนะครับอันนี้ค่าอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นไม่รู้นะครับมี shop นะฮะโอ้โหมาถึงหลอกแดกขายของกันเลยฮะ 5,999 Robux ได้ทุก game pass เลยแล้วก็สามารถใช้ Emerald ไม่รู้เขียวๆก็เรียกอะไรอัญมณีซื้อได้นะฮะอาจจะแลกฟรีได้ เราไม่เอานะครับ มันหลอกขายเกินไปอ่ะเราเอานี่ดีกว่า Limited Pack นะฮะ999 Robux ไม่ต้องเยอะหรอกเราเอาไม่ต้องเยอะเราเอาของที่แบบจำเป็นพอซื้อไปเลยนะฮะแล้วก็นี่เอานี่ดีกว่า Starter Pack เนี่ยนะครับ Easy Motherfucker แต่เราไม่มี VIP เหรอทำไมไม่ขาย VIP ให้เราอ่ะพี่นี่ได้มาแล้วนะฮะของดีออนไลน์คูณ2เงินอันนี้จำเป็นต้องเอาด้วย <laughs> ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลยป้าบเข้าไปนะฮะซื้อแยกได้เอ้ยนะฮะแล้วก็นี่คูณ2แบบใส่ได้เพิ่มอีก2ตัวไงอะไรที่แบบจำเป็นที่มัน pay to win ได้อะเอาหมด VIP เนี่ย fast click เนี่ยเอานะฮะ หลายคนบอกบังทำไมมึงไม่ซื้อทั้งหมดไปเลยล่ะมาซื้อแยกทำไมก็เราบางอันเราไม่อยากได้ไอ้พวกลักโกง lucky เนี่ยกูซื้อมาหลาย map แล้วท่านผู้ชมแม่งไม่เคยทำงานเลยโอเคได้มาแล้วพอแล้วนะครับแค่นี้ก็ตึงแล้วนะฮะได้อาวุธอะไรมาบ้างไม่ได้เลย เราได้ตัวมาอยู่นะฮะนี่นะฮะเกียวเม motherfucker แล้วก็กระเป๋าก็มีโอเคมีโทเค็นนะฮะมาถึงก็รับ quest กับวัยรุ่นรุ่นที่1ก่อนนะฮะโบกมือทักทายแล้วก็มีกาชาตรงนี้นะฮะโอเคสุ่มได้ด้วยเงิน25 บาทแต่กูไม่มีสักกระบาทเลยตอนนี้นะฮะมาถึงซาบูสะก่อนเลยมานะครับ จัดเลยนะครับวัยรุ่นซาบูสะมาดูกันแป๊บเดียวนี่ได้แล้วนะครับมาให้กูจัดการ30ตัวเลยเหรอ เยอะจังอะพี่ไม่เป็นไรได้อยู่นะฮะแล้วตรงนี้คืออะไร Emperor นะเป็นบอสไหมจัดการบอสนะครับแต่ยังก่อนนะฮะแค่ลูกกระจอกมันกูยังเอาไม่อยู่เลยแบบนี้ก็แอนิเมชันดีนะเนี่ยตรงนี้เราก็ได้ทีละ3ตัวเลยนะครับ easy นะฮะ แล้วมัน drop อาวุธไหมโอ้นี่มัน drop อาวุธอยู่นะฮะท่านผู้ชมโอ้ mastery 1เอง กระจอกจังวะมันแบบ ผสมรวมกันได้ไหมนี่ไงฟิวชั่นได้แป๊บเดียว quest เราเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปก็ไปจัดการตัวอื่นต่อเลย นะฮะตัวอื่นคือตัวไหนนะครับซาบูซาเนี่ยจัดการเรียบร้อยแล้วน่าตรงนี้ต่อไหมโทบีไงโทบีนะฮะโอ้ย วัยรุ่นเก้าหางมีวัยรุ่นเก้าหางด้วยไม่ธรรมดาและลูกน้องกูนี่คือเอามายืน act เฉยๆไม่ช่วยกูทำงานเลยเหรอเพื่ออะไรวะเนี่ยมึงเอามาทำไมวะแล้วนี่ได้อาวุธมาโคตรเยอะเลยท่านผู้ชมเราใส่อะไรที่มันเป็น base ก่อนแล้วกันแต่จริงมีเงินก็ต้องไปสุ่มกาชาก่อนฮะโอเคขอสุ่มกาชาก่อนพี่วิ่งได้นี่หว่าเกมนี้ <laughs> ลืมว่ามีระบบวิ่งนะฮะโอเคสุ่มกาชาก่อนนะครับเอาเปิดทีละ3เลยอุ้ย จะแค่ระบบสุ่มกาชาโคตรตึง ชวบปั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 บอู้ ชวบปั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 บเฮ้ยใช้ได้นะฮะไม่ได้ตัวอะไรเลย 1% เนี่ยไม่ได้เลยพี่ เกลือล้วน เกลือล้วนๆนะฮะ ดีแล้วกูไม่ซื้อ lucky อ่ะ งั้นหนักกว่านี้อีก ใส่เลย base นะฮะนี่กาละครับผมวัยรุ่นกาละ ดูดิตีแรงขึ้นไหมใส่ตัวโหดๆแล้วเนี่ยมันต้องตีแรงขึ้นแล้วแหละชวับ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 เว้ยใช้ได้อยู่นะฮะก็ดีอยู่แต่มัน20ตัวเลยนะน่าจะนานนะผู้ชมรอกันไปยาวๆแล้วกัน คลิปนี้อาจจะเล่นจนจบเลยก็ได้นะฮะมันมีทั้งหมดกี่เมืองนะโอเคมีนารูตูดนะฮะดาวนาเมกแล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย โจโจ้เหรอหรือวันพีซนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นไม่ Demon Slayer ก็จูจุสึไคเทนน่าจะเป็น Demon Slayer นะบูจินนี่คืออะไรวะสงสัยมานานแล้วพี่คืออะไรไม่รู้ <laughs> ช่างมัน เอาเมืองแรกให้จบก่อนไอ้นี่มัน up ค่า status ได้ด้วยนี่หว่าเฮ้ย เอาอะไรดีอะวัยรุ่น damage เลยเราต้องวัยรุ่น damage อยู่แล้วนะฮะ 10% นะฮะบวกเงินไม่เอาเราเน้น damage ครับน้องใส่สุดนะฮะ เนี่ยแรงขึ้นไหม อาจจะแรงขึ้นใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้ยได้ดาบซาบูสามานะฮะดาบซาบูสามาแล้วครับผมอุ้ยขวดจับยับอุ้ยตีแรงขึ้นแล้วตีแรงขึ้นแล้วเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วเริ่มเห็นแววว่าแบบจะไปต่อได้ยาวๆแล้ว อ่ะโอเคนะฮะเรียบร้อยนะครับต่อไปนากาโต้นะครับ จัดการนากาโต้ใครคือนากาโต้วะอ๋อเพนเหรอน่าจะเพนนะโอเคจัดการเพนทั้งหมดอ๋อ15ตัวนะผู้ชมโอ้โหเลือดแม่ง20ล้านเฮ้ยนี่ด่านแรกมึงล่อ damage ไป20ล้านแล้ววะเกมมันโหล และอัปเดตไม่แบบไม่ระดับ QN อะไรกันเลยเหรอเรามี potion นี่วะท่านผู้ชมทำไมไม่แดกวะ แดกดีว่า potion นะใช้นะฮะ10 นาทีนี่ไงนะครับ damage เราแรงขึ้นแล้วคูณ2ไอ้น้องคูณ2ซัดเลยซัดเลยเร็วขึ้นเยอะเลย <laughs> แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยจบแน่เกมนี้ โอเคตอนนี้ผมเหลือจัดการเพนตัวสุดท้ายแล้วฮะ easy นะครับโอเครับ quest ต่อไปเลยนะฮะต่อไปก็จัดการนี่เลยนะฮะโอ้ เลงนี้แม่งฟันทีเดียวตายโหหมดเลยเฮ้ยพี่มึง damage แรงจังอ่ะ เฮ้ยโหดจังแล้วกูจะฟาร์มไงเลยเนี่ย แม่งไม่ปล่อยให้กูฟาร์มเลย ดูดิ เฮ้ย โปหรือเปล่าเนี่ย ทีเดียวตาย ทีเดียวตาย แม่ง damage เป็น100 ล้านเลยนะพี่200 ล้านเลยนะโอ้โหอาจจะต้องย้ายเซิร์ฟเลยฮะ เราเจอคนโหดเกินไป ไม่ไหว โอเคครับ หลังจากที่เรา AFK มานะฮะ ตอนนี้ก็จะจัดการไอ้ตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรนะ วัยรุ่นฉลามบุกสู้ชีวิตน่ะตาลาเล่ตาลาล่านะครับ <laughs> จะ10ตัวแล้วนะครับตอนนี้ damage รวมของเรานะฮะความแรงนะครับ ตอนนี้ขึ้นไป 475,000 แล้วนะครับ โอเค เริ่มแรงขึ้นแล้ว ไม่รู้มี rebirth หรือเปล่านะ อาจจะมีก็ได้ ตอนนี้ผมเลเวล8แล้วนะครับ จัดการตัวนี้เสร็จก็เรียบร้อยนะฮะ ต่อไป ให้กูจัดการมาดาระโอ้โหมาดาระเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ไปดูกันดีกว่า น่าจะเป็นบอสแล้วนะฮะ บอสตัวสุดท้ายท้ายสุด กูยังงงไอ้นี่อยู่เลยเนี่ย คืออะไร ให้ซื้อ 2,500 สัตว์ขี่หรือเปล่าท่านผู้ชม หรือว่าที่ warp วะ ตอนนี้เรามีเงิน10,000ซื้อก่อนเลย นี่ไง อู้ perk เหรอ เรืออะไรวะ จาลูนะฮะ โอเค เราต้อง reroll reroll เลยปั๊บนะฮะ อู้ บวก mastery 100น่าจะเป็น perk ไหม ขออีกที ขออีกทีเกลือแหละ <laughs> ความเกลือแล้วเปล่าโอ้โห ขออีกทีได้ไหมพี่ โอ้โห พอเลย <laughs> กูพอเลย แล้วมันเลือก perk ยังไงล่ะพี่ ผมบอฮู้เลยนี่ หรือว่ามันใส่ให้เองเลยวะท่านผู้ชม ใช่ไหม <laughs> แม่งบวก100รั่วเลยรั่วเลย โอเค ไป ตรงนี้น่าจะเป็นที่ warp ไหม ใช้เงิน1,000เองเออ เอาพันเดียวก็ไปได้เลยเออแต่เราอยากทำ quest ไง อยากรู้ว่าแบบทำ quest เสร็จแล้วมันจะได้อะไร โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราว่างอยู่แล้วนะฮะ ไป let's go จัดการ Emperor กันดีกว่านะครับ วัยรุ่นมาดารุ มาดูดิ โหดขนาดไหนกันเชียวเลือดเท่าไหร่อะนะ เลือดเท่าไหร่ โอ้โห เลือด 2B เลยนะผู้ชม แล้วก็มีโอกาสได้accessory ของสวมใส่ด้วย โอเค แบบนี้น่าตีหน่อย โอเค ขอตียาวๆเลยแล้วกันนะ มันต้องให้ตี 5 ตัวนะผู้ชม ไม่รู้กี่นาที ยาวๆไป โอเค ทุกคนฮะ ตอนนี้เราก็ตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ ตีกันมานะครับ เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ตอนนี้ damage กูหลักล้านเลยนะผู้ชมเฮ้ย ของแท้นะครับ เรียบร้อยตายไปแล้ว แล้วผมก็ได้นี่มาด้วยนะฮะเขาเรียกอะไรนะ น้ำลูกน้ำเต้าของกาละนะครับ โคตรเท่ โอเคนะฮะ แล้วก็นี่โอกาสออก1%เองนะเฮ้ยเฮ้ย นี่ขนาดไม่มี lucky นะเนี่ย ยังขนาดนี้ ของแท้จริง แล้วเราจะกลับบ้านยังไงวะเนี่ย <laughs> หาทางกลับไม่เจอพี่ โอเค เราจะไปเมืองต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ ติดอยู่เมืองนี้นานแล้วนะครับ เออ ไม่รู้กูอยู่ทำไมเหมือนกันเมืองแรกเนี่ย เคลมแล้วเราจะได้อ๋อเราต้องทำ quest ให้จบนะ ถึงจะไปเมืองอื่นได้ใช่ไหม อู้อย่างนี้นี่เองนะฮะ let's go ฟาร์มไปนาเมกต่อเลยนะฮะ let's go ดาวน้ำเมกนะฮะมิสเตอร์ซาตูน รับ quest กันเลยครับพี่ชาย แล้วก็มาดูกันก่อนนะฮะ โอเค สุ่มครั้งละ500มา ป้าป้าบนะฮะเกลือแดก เกลือแดกนะฮะ ออกมาแต่ละตัวเว้ยฟิเซอร์ legend นะฮะ legend มาแล้ว legend มาแล้ว ได้อยู่นะฮะคูลีลุงคูลีลิน พอเถอะนะฮะ เกลือขนาดนี้ ว่าแต่ได้ legend ก็ถือว่าเอาเรื่อง equip best ก่อนเลยปาบเข้าไป โอ้ปิกโกโลล้วน อันนี้คือ title ฮะ ใช้เงิน 5,000 เลย title เนี่ยนะ มันน่าจะเพิ่มอะไรอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมนะฮะต้องฟาร์มที่นี่ก่อนนะฮะ โอ้โห ตัวหนึ่ง2 billion เลยอะ <laughs> ทำไมมันเฟ้อจังวะมี ที่ฝึกด้วย ฟาร์มกันขี้แตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ ยาวๆไป let's go โอเคทุกคนฮะ ตีมาเป็นชาติแล้วนะครับ เพิ่งได้10ตัวเองทำไมมันยากจังวะพอเข้าด่าน2ยากจังเลยพี่ชาย หรือเกมนี้มันอาจจะต้องนั่นแหละฮะ มันเป็นแนว AFK นะมันต้องเล่นทั้งวงทั้งวัน เรามีเวลาเล่นไม่ค่อยเยอะก็ อยู่ไว้ก่อนนะฮะ พาทัวร์ก่อนแล้วกันนี่อะไรวะเนี่ย ต้องใช้ 1,000 อะไรสักอย่างชาร์จนะฮะ ตรงนี้มี อู้ <laughs> ปลดล็อก10,000เลยเหรอ DNA เหรอน่าจะเป็น perk ไหมน่าจะเป็น perk อีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีฟิเซอร์มีโอ้โห ทำไมมีอะไรให้ปลดล็อกเยอะเลย มาดูบอสดิ บอสเป็นใครวะ โอ้ย จีเลนเหรอ บอสเป็น บอสจีเลนมึงดูโอ้นี่ด่าน2เลือด20 QA แล้ว เฮ้ย เกม มันเฟ้อขนาดนี้เลยเหรอวะ กูถามจริงเหรอ บ้าไปแล้ว นี่แค่ด่าน2นะเนี่ย และด่านอื่นมัน โอ้โห หน่วยมันจะเป็นอะไรวะเนี่ย ขอเดินสำรวจต่อก่อนนะ แม่งโคตรบ้าเลยเกมนี้นะครับ เอาจัดไหนมาดูนี้ตรงนี้จะเป็นฟิเซอร์ แล้วก็มีออร่าให้ซื้อนะฮะ สะสมออร่าได้ แล้วก็มีดาบใหม่ๆแถวนี้นะฮะ เลือดแม่งไปไกลจัดอะ ตรงนี้ก็ระดับทีแล้วนะ โหดเกิน บอสเป็นจีเลนนะฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้มีจอมันบูให้ตีด้วย ว้าว อ้าวเรื่อง เดี๋ยวไปซื้อ title ดิ มันใช้เงิน 5,000 ไง อยากรู้ว่ามันคืออะไร กูจะแบบเอาเงินไปละลายทับหรือเปล่าเนี่ย สมัยตอนนี้ผมได้กระบองมาด้วยนะกระบองโกคูยังกำไหนปลดล็อกนี่ 5,000 เป็นไง ใช้เงินปลดล็อกนะฮะ เพิ่ม mastery นะฮะ 50,000 เยน โอ้โหขี้แตกออนไลน์นะฮะ แบบนี้ต้อง AFK จริงว่ะ โอเคนะครับ ไม่รู้คลิปนี้ยาวหรือเปล่า แต่ก็อาจจะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผู้ชมฮะ มาได้แค่ด่าน2 ตอนแรกแบบ คาดว่าจะเล่นเอาให้ครบเลยไง แต่ดูทรงแล้วนะครับ น่าจะเล่นประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะนะฮะ ใครสนใจเกมนี้ก็ลิงก์แบบอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เข้ามาลองเล่นกันดูนะ ใครชอบสาย AFK อยู่แล้วนะฮะ คนเล่นก็หลักหมื่นเลยตอนนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป